ดีครับวันนี้อยู่กับน้องเฌอเบ็ทนะครับผมวันนี้น้องเฌอเบ็ทมาซื้อจักรยานคันใหม่นะครับนอกจากจักรยานจะคันใหม่แล้วออมเล็ตก็ได้คันใหม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าน้องเฌอเบ็ทเนี่ยแย่งเพื่อนๆในหมู่บ้านปั่นนะครับผมไม่ยอมปั่นคันเล็กแล้วนะครับเห็นพี่ๆปั่นคันใหญ่กันนะวันนี้จักรยานน้องเฌอเบ็ทเป็นรุ่น แอล เอ นะครับผมราคา สองพันสี่ร้อย บาทนะครับสวยมากเลยนะครับ ไม่รู้จะปั่นได้หรือเปล่านะครับปั่นได้หรือเปล่าคะอ่าตอนนี้น้องเฌอเบ็ทก็หนึ่งขวบเอ้ยไม่ใช่หนึ่งขวบอยู่อนุบาลหนึ่งแล้วนะครับผมกำลัง อายุได้สามขวบกว่าแล้วก็มีจักรยานของตัวเองแล้วครับเพราะว่าคันเก่าก็เป็นคันเล็กๆของออมเล็ตนะครับที่เคยใช้ตั้งแต่เด็กๆนะครับก็เป็น แอล เอ เหมือนกันก็ยังทนอยู่เลยครับ วันนี้ก็ดีใจกับน้องเฌอเบ็ทด้วยนะครับออมเล็ตแล้วออมเล็ตได้จักรยานไหมครับวันนี้ดีใจไหมครับ อ่าฝากช่องน้องเฌอเบ็ทให้เพื่อนๆหน่อยแล้ว อ่าฝากติดตามนะครับช่องเฌอเบ็ทด้วยนะใช่ไหมเฌอเบ็ทอะไรคะ
SHERBETFUNNY
เฌอเบ็ทฟันนี่ทำท่ายังไง อ่านี่นี่ SHERBETFUNNY นะครับก็น้องเล็กของเรามีช่องแล้วนะครับนี่คือคลิปวิดีโอของช่อง SHERBETFUNNY นั่นเองกำลังเล่นคู่มือเลยนะนี่เขามีคู่มือประกงประกันเอาเก็บไว้ดีๆครับน้องเฌอเบ็ท เอจักรยานใหม่ของน้องเฌอเบ็ทนะครับเดี๋ยวเราจะไปปั่นโชว์ด้วย ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับผมได้จักรยานคันนี้นะครับ จักรยานคันนี้นะครับราคา สองพันสี่ร้อย บาทนะครับผมส่วนของออมเล็ตก็ได้อีกคันหนึ่งครับราคาเท่ากันเลยนะเป็นคันใหญ่นะเขาลดราคาให้นะครับผม ก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับผมเอ้ยอย่าปั่นนะลงถนนนะอย่าปั่นลงถนนนะอ่าอาโอคอยจับไว้หน่อยครับอาโอเดี๋ยวไม่งั้นปั่นลงถนนแน่ครับผมนี่ที่นี่มีปัญหาอะไรก็มาซ่อมได้นะนี่เขามีบริการซ่อมมีบริการแต่งขาตรงขาตั้งติดได้หมดนะ นี่ของออมเล็ตนะครับสวยมากและคลาสสิกด้วยนะ ขาถึงไหม เอาเบาะลงอีกไหมหรือว่าลงสุดแล้วอันนี้ลงสุดแล้วแหละคำขย่งขย่งหน่อยนะเราโตแล้วนะโอเคนะคะ ออมเล็ตไปเดี๋ยวเขาไปส่งให้นะ นี่ก็คือจักรยานของน้องออมเล็ตนะครับผมไปทั้งคู่ได้จักรยานหมดแล้วนะอ่าตอนนี้เราก็กลับแล้วนะครับน้องเฌอเบ็ทก็ได้จักรยานแล้วเดี๋ยวเขาจะไปส่งให้เรานะครับโอ้โหเด็กๆดีใจไหม ดีใจไหมออมเล็ต โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้น้องเฌอเบ็ทขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามให้น้อง SHERBETFUNNY ด้วยนะครับเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายแค่ อ๋อเขาบอกว่ากดไลค์ SHERBETFUNNY ด้วยนะครับไปบ๊ายบาย